สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ป่าข้าว ป่าข้าวกับป่ายางนา เนี่ย อีกสองสามวันสิมาเกี่ยวแล้ว มีแต่ข้าว อืม กำลังงาม ข้าว น้ำท่วมสามรอบ อู้ ต้นนี้สูงเลย ต้นยาง <coughs> เท่านี้ล่ม <coughs> ปาด เตี้ย แต่ว่ามีแต่ฮวงข้าว งามอยู่ ต้นยาง โอ้ ยางทุกต้นพู้นน่ะ แถว แถวนี้มีแต่ต้นยาง ข้าว หญ้าบ่มีเลย มีแต่เทิงคันแท ท่วมแล้วท่วมอีก ทางนี้กำลังเกี่ยว อืม น่ะ ว้าย ทางนี้ล่มแล้ว ร่มเย็นดี นะ เต็มแล้วห้องแล้วคุณ ปิ๊ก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  เสียงรถเกี่ยวข้าว นี่ น้อยนกมาขี้ใส่ก็มี โอ้ย แมงกิน ข้าวงามงาม โอ้ พุ้นน่ะ ทางพุ้นนี่งาม กำลังแตก กำลังแตกไป สะออนข้าวพุ้นน่ะ มีแต่ข้าว หญ้าบ่มี น่ะ โอ้ งาม งาม ต้นยาง ได้กินบ่น้อเห็ดนี่น้อ น่ะ ปาด กอกข่าก่อนนี่แหม งามแท้พุ้นน่ะ เต็มคันแทนาเลย ปาด ไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่ค่อยงามปานใด ไฮ่นี่ก็งาม สิได้เอาเฟียงมาใส่ เก็บความชุ่มชื้น พี่น้องเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ยนะ เรื่องอารามงามแท้ มันแตนมาแล้วนี่ อันนี้ไฮใหญ่ ป้าดไฮใหญ่ น่าเขา งามคัก งามงามงาม ทางผีมันก็มี ทางผีมันมีแต่ต้นยูคามันบ่ค่อยงามปานใด เออ โอ้ยหญ้าปักขา ทางนี้ก็งามนะ เออ โอ้ยยังกัด รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า